ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า ต้นทางจากสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวน ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
กลับเช้าเลยฮะ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคต สถานีโพธาราม สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
จอดรอเวลาออกอยู่ประมาณสองนาทีนะฮะ เยี่ยม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนสารที่ส่งโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ เดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานียะลา สุดปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ วันนี้ขบวนรถที่มีล่าช้ากว่ากำหนดเวลาครับตามกำหนดเวลาช้า ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์จะเข้าสถานีบ้านโป่งได้ในเวลาโดยประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ